จากช่วงที่แล้วทีมงานได้ให้คุณลุงหน้ามาแกล้งมารับน้ำตาลที่สั่งเอาไว้ซึ่งป้าเล็กก็ไม่อยู่มาดูกันว่าน้องณัชชาจะแก้ปัญหายังไงครับ
ป้าเล็กเหรอคะไปรับโทรศัพท์ค่ะ
เอาเลยครับเนี่ยคุณลุงสั่งน้ำตาลไหมเนี่ย ได้หรือยังห้าสิบถุงอ่ะ ทราบไหมตาเล็กบอกไว้เปล่าครับ
อืมป้าเล็กก็ไม่ได้บอกไว้นะคะ
ลุงจะต้องรีบใช้ด้วยสิทำไงดี ครับยังไงดีครับ
เดี๋ยวหนูไปเรียกป้าเล็กนะคะ
โอ้โหแผนการที่ทีมงานอุตส่าห์เตรียมไว้อย่างดีล้มเหลวไม่เป็นท่าก็น้องณัชชาเล่นเดินไปตามป้าเล็กที่แอบอยู่ทำเอาทีมงานไปไม่เป็นเลยแหละครับ
เดี๋ยวเอาไปส่งให้ได้ไหมคะ เรามีน้ำตาลเหลืออยู่ประมาณสองถุง เราจะไปทำขนมไทยกัน โอเคไหม
โอเคค่ะ
อ่ะแต่ป้าขาดอยู่อย่างนึงอ่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมภารกิจใกล้จะสำเร็จแล้วล่ะครับแต่ป้าเล็กก็ได้มอบหมายภารกิจเพิ่มเล่นเอาสองสาวไม่แน่ใจแล้วครับว่าจะทำได้สำเร็จหรือไม่
เราหามะพร้าวกัน เราหามะพร้าวมาจากไหนดีคะ
ไปหา เออไม่รู้สิ
พี่คิดว่านะลองหาจากพื้นไหม เพราะเราปีนต้นไม้ไม่เป็นใช่ไหม
งานนี้ทางทีมงานก็ได้เตรียมมะพร้าวที่ใช้ได้ไว้อีกฟากหนึ่งแต่สองสาวก็ต้องทำการค้นหาเองละครับ
สีเขียวๆเห็นไหม
ไหนอะ ดูสิเจอแล้วสีเขียวเขียว
แปลว่า ใช้ไม่ได้
ดูสิเขียวนะ
อันนี้มันมะละกอ
เอ้า
แหม่ มะพร้าวครับน้องณัชชาแต่มันลูกเล็กครับ
มีมะพร้าวเยอะ เดี๋ยวเราลองข้ามฝั่งไปดูโอเค
เราต้องข้ามสะพานนั้นกันเหรอเนี่ย
ใช่
เออสองคนจะรับไหวไหมเนี่ย
ไปทีละคน
ไม่ แล้วก็มันจะข้ามไม่ได้ยังไงเนี่ย
ถ้างั้นไปเจอกัน
และในที่สุดสองสาวก็มาเจอมะพร้าวที่ทีมงานเตรียมไว้และในวันนี้อุณหภูมิก็สูงกว่า สี่สิบ องศา น้องณัชชาของเราก็มีอาการงอแงหงุดหงิดนะครับเลยให้น้องกะทิเอามะพร้าวไปให้ป้าเล็กก่อนแต่ตัวน้องณัชชายังไม่ยอมไปครับ จนในที่สุดน้องณัชชาก็สงบสติอารมณ์ได้นะครับและคิดได้ว่ามีภารกิจในการทำขนมเอาไปฝากคุณยายและป้าปาแต่ระหว่างการเดินข้ามคลองก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นครับ คุณผู้ชมครับเนื่องจากไม้ที่ข้ามผุหลายจุดเกรงว่าจะเกิดอันตรายทางทีมงานก็เลยขอเข้าไปช่วยแต่สงสัยนะครับว่าขามาทำไมข้ามมาได้แล้วขากลับข้ามไม่ได้ล่ะครับน้องณัชชา โอ้โห เล่นเอาทีมงานเกือบร่วงไปด้วยเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมแม่เสียดายครับไม่มีใครตก งั้นไปลุยภารกิจกันต่อเลยครับ
ตรึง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 
ยายสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวป้าจะปอกมะพร้าวให้นะคะ อ๋อ
ดูสิคะ
เดี๋ยวป้าปอกให้แล้วหนูกา
โอ
ขอเอาเปลือกมันอ้อกเองได้ไหมล่ะ
ย
จ้า อ่า วันนี้ณัชชาเก่งจังเลย เดี๋ยวป้าเล็กมีของฝากกลับไปให้นะคะ
ขนมใช่ไหมคะ
ใช่ ต้องทำขนมไปฝากใครคะ
ฝากคุณพ่อคุณแม่คุณยายน้องๆคุณตาโอ้โหเยอะแน่เลยค่ะ
โอเคเลย
น่ารักจริงๆเลยนะครับน้องณัชชา
อ่าน่ารักจังเลย
ใส่กระทงเลยนะคะ
ในที่สุดภารกิจในวันนี้ก็เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อย ถึงแม้ว่าจะเจออุปสรรคที่ต้องปีนต้นมะพร้าวและสภาพอากาศที่ร้อนกว่า สี่สิบ องศา แต่ด้วยความตั้งใจมุ่งมั่นและพยายาม ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ
ป้าป้าค่ะมาแล้วค่ะ
ว้าวมา
โอ้ได้แล้วเหรอลูก
ไปทำขนมมาด้วย
โอ
นี่เขาเรียกข้นมอะไรคะ
เนี่ยอะไรคะ
ขนมต้มค่ะ
เนี่ยเหรอที่ณัชชาทำมาเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้
อ่ะคุณยายลองชิมหน่อยอ่ะเอา
อร่อยไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เหรอเหรอเหรอณัชชาทำเองเหรอคะ
ถ้างั้นป๊าป๊าลองชิมดูสิคะ
โอ้โห เดี๋ยวขอดมก่อนนะ ต้องละเมียดนิดนึงลูกทำอือหือแค่นี้แค่ดมก็ก็อร่อยแล้วว่ะ
อ่า
แหมเวอร์จริงๆเลยนะครับพี่บ๊อบกลัวลูกไม่รักหรือยังไงครับเนี่ย
ป๊าป๊า
สนุกไหมครับวันนี้
สนุกค่ะ
ได้อะไรบ้าง
ได้เรียนรู้ว่าทำน้ำตาลมะพร้าวยังไง
ได้ปีนต้นมะพร้าวไหม
ได้ค่ะ
ไปเก็บมะพร้าวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยากไหมคะ
ยากค่ะ
ป๊าป๊าภูมิใจนะคะที่วันนี้หนูได้ได้ประสบการณ์ดีๆอีกหนึ่งอย่างเนี่ยเห็นไหมลูกว่าการที่เราอยากจะรู้ว่ามันมาจากไหนมันทำยังไงแล้วเราลงมือลงไปทำด้วยตัวเองเออทำให้หนูเรียนรู้ได้แล้วก็หนูก็จะจำมันไปจนโอ้โหอีกนานเลย หนูจะไม่มีทางลืมเลยว่าน้ำตาลมะพร้าวได้มาได้ยังไงและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมคะนั่นคือความภูมิใจที่เห็นณัชชาได้ทำด้วยตัวเอง ภูมิใจไหมครับคุณยาย
ภูมิใจค่ะ
หอมหน่อยหอมหน่อย
ป๊าป๊ากับคุณยายลองชิมแล้วณัชชาขอลองชิมบ้างนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ทำมายังไม่ได้ลองชิมเลยเหรอ นี่ให้ป๊าชิมนี่ไม่ลองชิมแล้วเกิดไม่อร่อยขึ้นมาทำไงเนี่ย
เกิดไม่อร่อยขึ้นมาป๊าป๊าก็กินก่อนไงคะ
จากภารกิจการเป็นสาวหวานน้ำตาลมะพร้าวได้เรียนรู้ถึงความยากลำบากและขั้นตอนที่กว่าจะได้น้ำตาลมะพร้าวมาต้องผ่านทั้งกระบวนการทำและอุปสรรคต่างๆมากมายแต่ก็ทำให้เด็กๆได้รู้ว่าการลงมือทำเรียนรู้ด้วยความตั้งใจและพยายามยิ่งเราได้ทำเพื่อคนที่เรารักด้วยแล้วก็จะยิ่งสร้างความภาคภูมิใจให้ตัวเราเองนะครับ
ไม่ว่าเรื่องนั้นจะยากแค่ไหน ขอเพียงเราตั้งใจ แล้วมั่นใจ เด็กอย่างเราก็ทำได้ Natcha The Explorer
ร่วมสนุกกับรายการ Natcha The Explorer เพียงตอบคำถามว่าไม้พยอมมีประโยชน์อะไรกับการทำน้ำตาลมะพร้าวก็กันบูดกันเสียขอกันผีร่วมสนุกผ่านทาง Facebook Fanpage ณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบผู้โชคดีรับไปเลยเสื้อยืดลายน้องณัชชาสุดน่ารักจำนวนสามรางวัล
ไปแอบอะไรกันตรงนั้น
Natcha The Explorer สัปดาห์หน้า พบกับ เรื่องราวสุดมหัศจรรย์ของผึ้งจิ๋วชันโรง สร้างรังเพาะเลี้ยงเก็บน้ำผึ้ง
ณัชชาเจอนางพญาหรือยังคะ
สัมผัสมูลค่าและประโยชน์อันมากมายที่คุณคาดไม่ถึงใน
มาได้แค่รังเดียวได้น้ำผึ้งเยอะมากเลยค่ะ
Natcha The Explorer วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มิถุนายนเวลา
ว้ายโดนผึ้งต่อยมีคนโดนผึ้งต่อย
สิบนาฬิกา ทางช่อง สิบสาม